สวัสดีค่ะ เจอกันเที่ยงวันพอดีเป๊ะเลยนะคะ วันนี้อากาศร้อนแบบร้อนมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งบ้านเป็ดที่มีความร่มรื่นนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ามันร้อน เมื่อร้อนขนาดนี้ก็เลยอยากจะทำเครื่องดื่มที่มีความรู้สึกว่ามันสดชื่นกับตัวเรานะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหาร แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ให้ได้ทั้งความสุขกายสบายใจและสุขภาพร่วมด้วยนะคะ วันนี้เป็ดก็จะใช้แคลนะคะ นางเอกของเราเนี่ยเป็นเครื่องดื่มนะคะ เพื่อสุขภาพ กินในตอนระหว่างเที่ยงๆอย่างนี้นะคะ นี่ดูว่าแคลกับเป็ดมีใบงามมาก นะคะ เป็นคะน้าใบหยิก ที่มีแร่ธาตุสูงมากนะคะ เดี๋ยวจะมาปั่นร่วมกับส่วนประกอบตัวอื่นนะคะ เพื่อเอ่อทำให้มีกลิ่นให้มีรสชาติที่น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเป็ดก็จะเก็บแคลเนี่ย ไปเป็นตัวหลักนะคะ ในการทำน้ำหรือว่าเครื่องดื่มสุขภาพค่ะ นี่วิธีเก็บแคลง่ายๆนะคะ ก็ หักนะคะ หักใบข้างล่าง ใบงามๆสวยๆนะหนึ่งใบสองใบ อีกสักใบ นะคะ มีสามใบนะคะ ได้แล้วค่ะ เอาไปปั่นเป็นเครื่องดื่มแคลสักสามก้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ใส่ขึ้นช่ายนิดนึง ขึ้นช่ายก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการขับลมนะคะ ในเรื่องของ ทางเดินอาหารหรือกระเพาะนะคะ ก็จะใช้ขึ้นช่าย ไปใส่ด้วยนะคะ ก็ตัดสักหนึ่งก้าน นี่นะคะ ขึ้นช่าย ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญในเรื่องของกลิ่นนะคะ ก็คือใบมิ้นท์นะคะ นี่ก็ใบมิ้นท์นะคะ งามมาก เดี๋ยวเราใส่ใบมิ้นท์ไปสักหนึ่งยอดนะคะ ตัดเอาสักหนึ่งยอดหนึ่งก้าน หอมไหม ไม่แน่ใจ อีกสักยอดแล้วกันนะคะ เรามีของตัวเอง กินให้เต็มที่ได้เลย นี่ช่วยเรื่องของกลิ่นนะคะ ทำให้เครื่องดื่มของเราหอมสดชื่นค่ะ ค่ะนี่เป็ดก็ได้ส่วนสำคัญนะคะ ก็คือแคลนะคะ นี่ได้แคลมาแล้วหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของขึ้นช่าย แคลเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของแร่ธาตุ ขึ้นช่ายก็เรื่องขับถ่ายนะคะ แล้วมีใบมิ้นท์ อันนี้คือกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมโล่งสบายจมูก นี่ตัวต่อไปนะคะ ตัวเติมก็คือจะมีส้ม ส้มเขียวหวาน ส้มโชกุนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีมะนาว วิตามินซีไม่ต้องถามกันเลยค่ะ แล้วตัวเติมอีกอันนึงก็คือสับปะรดนะคะ วิตามินซีสูงนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ช่วยย่อยอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น เพื่อจะทำการปั่นน้ำแคลของเรานะคะ ให้สดชื่นไปเลยค่ะ นี่นะคะเป็ดก็จะเริ่มทำการปั่นนะคะแต่ว่าก่อนจะถึงแคลเราก็ใส่ตัวเติมลงไปก่อนอันนี้ก็จะใส่ตัวสับปะรดนะคะ ใส่ที่คีบคีบนะคะใส่สับปะรดลงไปก่อนนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายช่วยย่อยแล้วก็มีใยอาหารเยอะนะคะใส่ไปก็จะทำให้น่าทานนะคะใส่สับปะรดแล้วหลังจากนั้นเราก็ บีบนางรองก็คือมะนาวนะคะมะนาวนี่วิตามินซีสูงนะคะใส่ลงไป ใส่มะนาวนะคะเพิ่มรสชาติเพิ่มไปช่วยในวิตามินซีแล้วก็ต่อไปน้ำนางเอกน้ำส้มนะคะวันนี้เป็ดใช้น้ำส้มเขียวหวานนะคะใส่น้ำส้มลงไปเดี๋ยวเราก็จะปั่นอย่าลืมนะคะว่าเรามีนางเอกก็คือแคลนะคะวันนี้เราก็ใส่แคลแคลก็อย่าหักใส่ลงไปเลยนะคะฟังเสียงดูนี่ขนาดเป็นใบนะคะสดมากนะคะปั่นแคลลงไปเลยนะคะวันนี้เราก็กินน้ำผักนะคะน้ำผักเพื่อสุขภาพ ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดค่ะประโยชน์จากแก้วนะคะแล้วเหลือใช่ค่ะนี่ช่วยเรื่องของลมกระเพาะนะคะอาหารที่ดีมากนะคะใช่แล้วก็มีใบมิ้นท์อะไรนี้ช่วยเรื่องของกลิ่นช่วยช่วยของสุขภาพที่ร้อนขนาดนี้นะคะ นี่นะคะเราได้แล้วหลังจากนั้นก็ใส่แก้วนะคะใส่แก้ว เตรียมดื่มเครื่องดื่มสุขภาพ เอาออกไม่หมดเสียดายนะคะ ของดีมีประโยชน์ อยู่กันสองคนก็ใส่สองแก้ว นิดนึง มันเสียดายนะคะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งของดีมีประโยชน์ ไว้กึบข้างบ้านนะคะ เราก็จะได้แล้วนะน้ำแคล ของดีมีประโยชน์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองแก้วนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ